ตอนนี้อาคิรายังดูเหมือนเดิมเพียงแต่หน้าตาโทรมลงไปนิดหน่อยเดาว่าเธอคงปลอดภัยดี ไม่นานนายแพทย์คนหนึ่งก็มาตรวจร่างกายของเขาสอบถามเล็กๆน้อยๆเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็เดินออกไป ทีมเป็นยังไงบ้าง อาคิราถามเขาด้วยเสียงกังวล ก็ปวดหัวนิดหน่อย แต่ไม่เป็นอะไรมากหรอก หญิงสาวพยักหน้า ดูเหมือนเธอมีอะไรในใจจะพูดกับเขาแล้วเธอก็เอื้อมมือเล็กๆนั่นมากุมมือของเขาเอาไว้ มือของเธออบอุ่นกว่าที่เขาคาดไว้มาก ฉันรักนาย อาคิรารวบรวมความกล้าสารภาพรักกับเขาอย่างที่ตั้งใจไว้แม้จะออกมาแบบทื่อๆและไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยก็ตาม เอแคลร์ ถ้านายอยากมีลูก ฉันก็จะไม่ห้ามแล้ว อยากมีกี่คนก็ได้ ต่อไปนี้ฉันจะไม่กลัวอีกแล้ว นายจะให้ฉันบอกรักนายกี่พันรอบฉันก็จะทำ ขอแค่อย่าเป็นอะไรไป นะ นายอย่าเป็นอะไร ชายหนุ่มนิ่งอึ้งไปมองหน้าคนพูดด้วยความงงและความดีใจปะปนกันจนเขาสับสนตนเองไปหมด เขาเอื้อมมือไปหมายจะเช็ดน้ำตาให้เธอแต่แล้วก็รู้สึกเจ็บซี่โครงกระทันหัน อากิระเห็นดังนั้นก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆเขาอย่างกระตือรือร้นแทน ธีรวัฒน์หัวเราะอย่างเอ็นดูพร้อมกับปัดน้ำตาออกจากแก้มนวลการเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนี่ก็คุ้มค่าดีทีเดียว ฉันก็รักเธอ ฮะ ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้ ก็เมื่อวันก่อนนายยังบอกอยู่เลย ว่าไม่รู้ว่ารักฉันหรือเปล่า ตอนนั้นสมองฉันมันซื่อบื้อไม่รู้ว่ารักเธอ แต่หัวใจของฉันมันรู้ตั้งนานแล้ว ตอนที่รถจะชนเธอฉันถึงได้พุ่งเข้าไปโดยไม่คิดอะไร แค่อยากจะปกป้องเธอให้ได้ แล้วมันก็ทำให้ฉันตระหนักได้ว่า ฉันรักเธอ พูดจบชายหนุ่มก็ยกมือข้างหนึ่งของเธอขึ้นมาจุมพิต อาคิราหน้าแดงกลับไปถึงคอน้ำตาเริ่มไหลลงมาอีกระลอก ฉันจำได้ว่าเธอไม่ใช่คนขี้แยนะ ก็นายมาทำซึ้งกับฉันแบบไม่ทันตั้งตัวนี่ <coughs> เสียงของบุคคลที่สามขัดสองหนุ่มสาวที่กำลังบ่มเพาะต้นรักกันอยู่จนอากิราสะดุ้งสุดตัว ธีรวิทย์มองใบหน้าอิ่มเอิบของแฝดน้องสลับกับใบหน้าเขินอายของหญิงสาวก่อนจะเอ่ยว่า พ่อกับแม่กำลังเดินทางมา แกฟื้นก็ดีแล้วฉันจะได้กลับไร่ ธีรวัฒน์ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะในใจ ที่แท้ก็คิดถึงเมีย พรุ่งนี้ธีรวิทย์จะกลับมาไร่แล้ว เขาโทรมาบอกเธอเมื่อตอนเย็น เหมือนแพรถอนหายใจยาวพร้อมกับลูบมือไปมาบนโทรศัพท์มือถือเช่นนั้น มันไม่ใช่สมาร์ทโฟนแต่เป็นรุ่นเก่าที่มีปุ่มนูนๆออกมา ทำให้เธอสามารถลูบคลำและกดลงไปได้หญิงสาวจำตำแหน่งเลขบนนั้นได้ขึ้นใจ เมื่อตอนบ่ายเธอวานให้วิไลไปช่วยซื้อของบางอย่างให้ในเมือง ตอนนี้จึงไม่มีใครอยู่ที่บ้านไร่ เหมือนแพรกดโทรออกเรียกแท็กซี่ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีคนขับรถก็มาถึง คนงานในไร่สองสามคนมาเห็นเข้าก็ถามด้วยความสงสัยว่าเธอจะไปไหนแถมยังมีกระเป๋าผ้าใบใหญ่ติดตัวไปด้วยใบหนึ่งหญิงสาวไม่ได้มีท่าทีร้อนรนเธอเพียงบอกเขาไปว่าจะไปหาธีรวิทย์ที่รีสอร์ทเพราะเขามาเร็วกว่ากำหนดและจะไปค้างที่นั่นก่อนของในกระเป๋าก็เป็นชายหนุ่มเองที่สั่งให้เธอเอาไปด้วย พวกเขาพยักหน้ารับรู้ก่อนจะอาสาไปเป็นเพื่อนเธอจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรเพราะนัดเจอกับวิไลในเมืองแล้ว พวกเขาจึงแค่ช่วยเธอขึ้นรถและช่วยคนขับรถแท็กซี่เก็บรถเข็นของเธอ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นรถก็ออกวิ่งไป หากแต่จุดหมายกลับไม่ใช่รีสอร์ทของธีรวิทย์อย่างที่เธอบอกเอาไว้ ยังไม่ทันจะถึงเช้าของอีกวันธีรวิทย์ก็รีบเร่งกลับไปบ้านไร่เพราะวิไลโทรมาบอกเขาว่าเหมือนแพรหนีออกจากบ้านไป เขาไม่ค่อยอยากจะใช้คำนี้เท่าใดนักเพราะมันดูปัญญาอ่อนสิ้นดี แต่เธอหนีออกจากบ้านจริงๆหากไม่ใช่ว่าคนงานในไร่สองสามคนนั่นเห็นเธอนั่งแท็กซี่ออกไปกับตาเขาคงคิดว่าเธออาจจะโดนลักพาตัวไป เขาไม่รู้ถึงเหตุผลที่เธอจากไปแต่ถ้าเขาสังเกตและใส่ใจมากกว่านี้เขาอาจจะป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นก็ได้ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้วและเขาไม่รู้ว่าควรจะต้องทำอะไรต่อไปดีธีรวัฒน์ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลอากิราก็ยังเฝ้าเขาไม่ห่างธีรวิทย์จึงไม่อยากรบกวนงานนี้เขาคงต้องหาตัวเธอเองคนเดียว ผู้หญิงตาบอดและขาพิการคงจะไปไหนไม่ได้ไกลนักหรอก หากแต่หลายวันผ่านไปเขาก็ยังไม่เจอเธอขนาดเขาจ้างนักสืบเอกชนก็ยังไม่ได้เรื่อง เขาพอสืบได้ว่าเธอไปกับแท็กซี่คันไหนแต่เมื่อไปสอบถามกลับได้คำตอบว่าหญิงสาวให้คนขับรถส่งเธอที่หน้าปากซอยแล้วให้ช่วยเรียกแท็กซี่ให้อีกคันซึ่งเขาก็จำเลขทะเบียนไม่ได้เช่นกันก็เลยกลายเป็นว่าเจอแต่ทางตัน แต่เรื่องนี้ทำให้ธีรวิทย์รู้เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนแพรวางแผนเอาไว้แล้วและคงเป็นเวลานานอยู่พอสมควร ชายหนุ่มไม่ย่อท้อพยายามค้นหาต่อไปเขาสืบหาเพื่อนและญาติของเธอพวกเขาไม่รู้อะไรมากนัก ญาติญาติดูจะไม่อยากเกี่ยวข้องกับเธอเพราะกลัวจะเป็นภาระจึงบอกอย่างปัดๆส่วนเพื่อนของเธอบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอประสบอุบัติเหตุจนพิการ แต่สืบจนแล้วจนรอดก็ยังไปไม่ถึงไหน แม้เหมือนแพรจะตาบอดแต่เธอก็เป็นคนที่ฉลาดมากดักเขาไว้ในทุกๆทางแม้แต่ร่องรอยเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีเหลือให้เห็น หัวใจของเขาบีบรัดทุกครั้งที่มองภาพของเธอที่เขาพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเธอจึงหนีเขาไปเช่นนี้ หรือเธอไม่เชื่อในคำรักที่เขาบอกกับเธอ ไม่เชื่อว่าเขาจะรักเธอจากใจจริงไม่ใช่แค่ความสงสาร เขารู้ว่าแม้ภายนอกเหมือนแพรจะทำเหมือนว่าเธอไม่ได้คิดมากแต่แท้จริงแล้วเธอเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอยู่พอตัว คงจะมีอะไรบางอย่างไปกระตุ้นให้เธอเครียดและหนีไป ยิ่งนานวันเข้าชายหนุ่มเองก็เริ่มเครียดจนกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับ
นี่มันผ่านมาเดือนครึ่งแล้วนะเขาคงไม่อยากให้แกเจอจริงๆว่ะ
แฝดคนน้องที่ออกจากโรงพยาบาลมาได้สักพักกล่าวขึ้น ตอนนี้ขาของเขาเข้าเฝือกอยู่จึงต้องย้ายกลับมาอยู่บ้านใหญ่สักพัก ธีรวิทย์มาเยี่ยมเขาอาทิตย์ละครั้งและทุกๆครั้งที่มาร่างกายก็ดูทรุดโทรมลงไปทุกทีคนในครอบครัวก็อยากจะห้ามให้เขาเลิกค้นหาแต่ก็รู้ดีว่าคงห้ามได้ยากทีม อากิระเอ็ดสามีเมื่อเห็นหน้าของธีรวิทย์ยิ่งดำคล้ำลงไปอีก
สรุปแล้วเจอตัวการหรือยังล่ะ
แฝดคนพี่รีบเปลี่ยนเรื่อง
อืม เจอแล้ว
ธีรวัฒน์ที่นั่งอยู่บนโซฟาตอบเขาดูท่าทางอึดอัดคนเป็นพี่จึงยักคิ้วใส่อย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก เขาจึงกระแอมไอก่อนเอ่ยต่อว่า
ฝีมือแพทริเซีย กิ๊กเก่าแกน่ะเหรอ
ธีรวัฒน์ถลึงตามองคนพูดอย่างเหลืออดมีที่ไหนมาพูดแบบนั้นต่อหน้าคนรักของเขาแค่จะบอกเธอปกติก็รู้สึกละอายใจมากพออยู่แล้วเพราะถ้าไม่ใช่ความหึงหวงของดาราสาวคนนั้นอากิระก็คงไม่เป็นอันตรายอะไร แล้วจะทำยังไงต่อดีล่ะ หญิงสาวไม่ได้โมโหใส่เขาอย่างที่คาดเอาไว้กลับถามด้วยความเป็นห่วง
ตอนนี้รุธกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ ถ้าได้ครบตามสมควรแล้วก็จะแจ้งความทันที
ผู้หญิงคนนั้นร้ายกาจจนถึงขั้นฆ่าคนได้ปล่อยเอาไว้ในสังคมคงไม่ดีแน่ ไม่รู้ว่าแต่ก่อนเขาโดนผีอะไรเข้าสิงจึงไปหลงเสน่ห์คนแบบนั้นได้
ก็ดีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะ
ธีรวิทย์กล่าวพร้อมกับลุกขึ้นยืนเตรียมตัวจะเดินออกประตูไป
กลับไล่เหรอ อืม แต่ว่าจะแวะไปหาภูมิก่อน
ธีรวิทย์กล่าวลาน้องชายและภรรยาของเขาก่อนจะขับรถไปหาภูมิดินที่นัดกันไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อไปถึงร้านกาแฟที่นัดกันไว้คนทั้งคู่ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันตามมารยาทก่อนจะคุยกันเรื่องจิปาถะทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องการเรียนของเขา
แล้วเรื่องของพี่แพรหาเธอเจอหรือยังครับ
ชายหนุ่มส่ายหน้า
ว่าแต่ได้ติดต่อเข้าตูบ้างหรือเปล่า ครับ ผมเพิ่งส่งเมลไปหาเข้าตูเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ยังไม่ตอบกลับมาเลย ผมสงสัยว่าจะเรียนหนัก
เนื้อหาในอีเมลนั้นเขาเพิ่งจะเขียนถึงเรื่องที่เหมือนแพรหายตัวไป เพราะกลัวไม่อยากให้เข้าตูต้องเป็นกังวลในช่วงที่ต้องเริ่มปรับตัวกับโรงเรียนใหม่ เด็กคนนั้นรักเหมือนแพรเหมือนพี่สาวแท้ๆ คงต้องทำให้เธอว้าวุ่นใจพอสมควร เขาจึงเลือกที่จะบอกในช่วงนี้แทน
อืม เขาตั้งใจเรียนก็ดีแล้ว
ชายหนุ่มทั้งสองกล่าวลากันเล็กน้อย ก่อนธีรวิทย์จะเดินออกมาเพื่อไปยังรถของเขาที่จอดอยู่หน้าร้าน แต่ยังไม่ทันจะได้เปิดประตู ร่างสูงของภูมิดินก็รีบวิ่งตรงมาหาเขา ธีรวิทย์มองใบหน้าที่แสดงถึงความยินดีของเด็กหนุ่ม พร้อมขมวดคิ้วเข้าหากัน
คุณแท็ก
ภูมิดินร้องเรียก เขายังไม่หยุดวิ่งจนมาถึงตรงหน้าเขา
รู้ที่อยู่พี่แพรแล้ว